โปรแกรมการแข่งขันของนักแบดมินตันไทย รายการ VICTOR CHINA OPEN 2023 เป็นรายการ World Tour Super 1000 จัดขึ้นที่นครชางโจว มณฑลเจียงซู สาธารณรัฐประชาชนจีน ของวันอังคารที่ 5 กันยายน 2566 เป็นการแข่งขันในรอบแรกหรือรอบ 32 คนสุดท้าย ประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวีร์ ช่อชูวงศ์ มืออันดับ 13 ของโลกจากประเทศไทย จะแข่งกับ ฮันหยู มืออันดับ 9 ของโลกจากจีน จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 2 คู่แรก โดยจะเริ่มแข่งขันเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ จับคู่กับ ปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 4 ของโลกจากประเทศไทย จะแข่งกับ เกกอรีแมส จับคู่กับ เจนนิเฟอร์แมส คู่อันดับ 34 ของโลกจากอังกฤษ จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 3 คู่แรก โดยจะเริ่มแข่งขันเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ประเภทหญิงเดี่ยว จางอี้มาน มืออันดับ 19 ของโลกจากจีน จะแข่งกับ ครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ มืออันดับ 15 ของโลกจากประเทศไทย จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 1 คู่ที่ 4 โดยคู่แรกจะเริ่มแข่งขันเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และประเภทชายคู่ ทาคุโระ โฮกิ จับคู่กับ ยูโกะ โคบายาชิ คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 5 ของโลกจากญี่ปุ่น จะแข่งกับ เอ็ม สุภัค จอมเกาะ จับคู่กับ สกาย กิตินุพงษ์ เกตเรน คู่อันดับ 36 ของโลกจากประเทศไทย จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 1 คู่ที่ 13 โดยคู่แรกจะเริ่มแข่งขันเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง Astro Super Sport 4 เฉพาะทีวีคอร์ตเท่านั้น ข้อมูลเพิ่มเติม วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ และเมย์ รัชนก อินทนนท์ ขอถอนตัวจากรายการนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สวัสดีครับ